สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กระผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องทานบารมีที่พระโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญในสมัยที่พระองค์ทรงเสวยพระชาติเป็นเวสสันดรต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วได้พูดถึงกันจุลพล ข้อความต่อไปมีว่าอย่างไรครับ
ข้อความในอรรถกถามหาเวสสันดรชาดก ว่าด้วยพระเวสสันดรทรงบำเพ็ญทานบารมี มหาจุณวรรณนา เมื่อชูชกพราหมณ์พาลัทวาชโคตไป ก็ได้พบกับพระอจุตะฤาษี ครั้นได้พบท่านแล้ว ก็สนทนาปราศัยกับพระอจุตะฤาษีว่า พระผู้เป็นเจ้าไม่มีโรคาพาธกำมัง พระผู้เป็นเจ้ามีความผาสุกสำราญกระมัง พระผู้เป็นเจ้ายังอัตภาพให้เป็นไป ด้วยการเสาะหาผลาผลสะดวกกระมัง มูลผลาผลมีมากกระมัง เหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลานที่จะมีน้อยกระมัง ความเบียดเบียนให้ลำบากในวรรณประเทศที่เกลื่อนไปด้วยเนื้อร้ายไม่ค่อยมีกระมัง ดาบสกล่าวว่า ดูก่อนพราหมณ์ รูปไม่ค่อยมีอาพาธสุขสำราญดี ยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยเสาะหาผลไม้สะดวกดี และมูลผลาผลก็มีมาก อันหนึ่ง เหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลานมีบ้างก็เล็กน้อย ความเบียดเบียนให้ลำบากในวนประเทศ ที่เกลื่อนไปด้วยเนื้อร้ายไม่ค่อยมีแก่รูป เมื่อรูปอยู่อาสมหลายพรรษา รูปมิได้รู้จักอาพาธที่ทำใจไม่ให้ยินดีเกิดขึ้นเลย ดูก่อนพราหมณ์ ท่านมาดีแล้ว และมาไกลก็เหมือนใกล้ เชิญเข้าข้างใน ขอให้ท่านเจริญเถิด ชำระล้างเท้าของท่านเสีย ดูก่อนพราหมณ์ ผลมะพลับ ผลมะหาด ผลมะซาง และผลหมากเม่า เป็นผลไม้มีรสหวานเล็กๆน้อยๆ เชิญท่านเลือกบริโภคแต่ที่ดีๆเถิด ดูก่อนพราหมณ์ น้ำดื่มนี่เย็น นำมาแต่ซอกเขา ขอเชิญดื่มเถิด ถ้าปรารถนาจะดื่ม ชูชกกล่าวว่า สิ่งที่พระคุณเจ้าให้แล้ว เป็นอันข้าพเจ้ารับไว้แล้ว บรรณาการอันพระคุณเจ้ากระทำแล้วทุกอย่าง ข้าพเจ้ามาเพื่อพบพระราชโอรสของพระเจ้าสนชัย ที่ถูกชาวสีพีขับไล่นั้น ถ้าพระคุณเจ้าทราบก็จงแจ้งแก่ข้าพเจ้า ดาบสกล่าวว่า มิใช่แกมาเพื่อพบพระเจ้าศรีวีราชผู้มีบุญ ชรอยแกปรารถนาพระมเหสีของท้าวเธอ ซึ่งเป็นผู้ยำเกรงพระราชสวามี หรือชรอยแกอยากได้พระกันหาชินาไปเป็นทาสี และพระชาลีไปเป็นทาส แน่ตาพราหมณ์ อีกอย่างหนึ่ง แกมาเพื่อนำพระราชเทวี พระราชกุมารกุมารีทั้งสามพระองค์ไปจากป่า โภคสมบัติและพระราชทรัพย์อันประเสริฐของพระเวสสันดรย่อมไม่มี ชูชกได้ฟังดังนั้นแล้วจึงกล่าวว่า ท่านผู้เจริญยังไม่ควรจะโกรธเคืองข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้ามิได้มาขอทาน การเห็นพระผู้ประเสริฐย่อมให้สำเร็จประโยชน์ การอยู่ร่วมกับพระผู้ประเสริฐเป็นความสุขทุกเมื่อ ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นพระเจ้าศรีวีราช ที่ถูกชาวสีพีขับไล่ ข้าพเจ้ามาเพื่อจะพบพระองค์ ถ้าพระคุณเจ้าทราบก็จงแจ้งแก่ข้าพเจ้า พระอจุตฤษีได้ฟังคำของชูชกก็เชื่อ จึงกล่าวว่า เอาเถอะ พรุ่งนี้เราจะแสดงประเทศที่ประทับของพระเวสสันดรแก่ท่าน วันนี้ท่านอยู่ในที่นี้ก่อน กล่าวชนี้แล้ว ให้ชูชกกินพลาผลจนอิ่ม รุ่งขึ้นเมื่อจะชี้หนทาง จึงเหยียดมือขวาออกกล่าวว่า ดูก่อนมหาพราหมณ์ นั่นภูเขาคันธมาศล้วนแล้วไปด้วยศิลา ซึ่งเป็นที่ประทับของพระราชาเวสสันดร พร้อมด้วยพระมัทสีราชเทวี ทั้งพระชาลีและพระกันหาชินา ทรงเพศบรรพชิตอันประเสริฐ ทรงขอสำหรับสอยพระลาผล ภาชนะสำหรับใช้ในการบูชาเพลิงกับทั้งชฎา ทรงหนังเสือเหลืองเป็นภูษาทรง บรรทมเหนือแผ่นดิน ทรงนมัสการเพลิง ทิวไม้เขียวนั้นทรงผลต่างๆ และภูผาสูงยอดเสียดเมฆ เขียวชอุ่ม นั่นแลเป็นเหล่าอัญชนะภูผาเห็นปรากฏอยู่ นั่นเหล่าไม้ตะแบก ไม้หูกวาง ไม้ตะเคียน ไม้รัง ไม้สะครอ และเถายางทรายอ่อนไหวไปตามลม ดังมานพดื่มสุราครั้งแรกก็โซเซฉะนั้น เหล่านกโพระดก นกดูว่าว ย่อมร่ำร้องบนกิ่งต้นไม้ พึงฟังดุจสังคีต โผผินบินจากต้นนั้นสู่ต้นนี้ กิ่งไม้และใบไม้ทั้งหลายอันลมให้หวั่นไหวแล้ว ดังจะชวนบุคคลผู้ไปให้มายินดี และยังบุคคลผู้อยู่ในที่นั้นให้เพลิดเพลิน ซึ่งเป็นที่ประทับแห่งพระราชาเวสสันดร พร้อมด้วยพระมัทสีราชเทวี ทั้งพระชาลีและพระกัณหาชินาทรงเพศบรรพชิตอันประเสริฐและทรงขอสำหรับสอยพลาผล ภาชนะสำหรับใช้ในการบูชาเพลิงกับทั้งชฎา ทรงหนังเสือเหลืองเป็นภูษาทรง บรรทมเหนือแผ่นดิน ทรงนมัสการเพลิง ดอกกุ่มหล่นเกลื่อนในภูมิภาคอันน่ารื่นรม ภาคพื้นเขียวไปด้วยหญ้าแพรก ละอองธุลีไม่มีฟุ้งขึ้นในสถานที่นั้น ภูมิภาคนั้นเช่นกับสัมผัสนุ่น คล้ายคอนกยูง หญ้าทั้งหลายขึ้นเสมอกันเพียงสี่องคุลี ไม้มะม่วงไม้ว่าไม้มะขวิด และมะเดื่อมีผลสุกอยู่ในที่ต่ำ ราวไพรยังความยินดีให้เจริญเพราะมีเหล่าต้นไม้ที่ใช้บริโภคได้ น้ำใสสะอาดกลิ่นหอมดีสีดังแก้วไพฑูรย์ เป็นที่อยู่อาศัยของฝูงปลาไหลหลั่งมาในป่านั้น ในภูมิภาคอันน่ารื่นรมใจไม่ไกลอาสมนั้น มีสระโบกขรณีดารดาษไปด้วยปทุมและอุบล ดุจในนันทนอุทยานของเหล่าทวยเทพฉะนั้น ดูก่อนพราหมณ์ ในสระนั้นมีอุบลชาติ3ชนิดคือเขียวขาวและแดง งามวิจิตรมิใช่น้อย พระอจุตฤษีพรรณนาสระบกขรณีสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้ว เมื่อจะพรรณนาสระมุจลินอีกจึงกล่าวว่า ปทุมชาติในสระนั้นมีสีขาวดังผ้าโขมพัด สระนั้นชื่อว่ามุจลิน ดารดาษไปด้วยอุบลขาว จงกลนีและผักทอดยอดอันหนึ่ง ปทุมชาติในสระนั้นมีดอกบานสะพรั่ง ปรากฏเหมือนไม่มีกำหนดประมาณ บานในคิมหันตฤดูและเหมันตฤดู แผ่ไปในน้ำแค่เข่า เหล่าปทุมชาติงามวิจิตรชูดอกสะพรั่งส่งกลิ่นหอมฟุ้ง หมู่ภมรบินว่อนร่อนร้องอยู่รอบๆเพราะกลิ่นหอมแห่งบุปผชาติ ดูก่อนพราหมณ์อันหนึ่ง ที่ขอบสระนั้นมีรุกขชาติหลากหลายขึ้นอยู่คือไม้กระทุ่มไม้แคฝอยไม้ทองหลางผลิดอกบานสะพรั่งไม้ปลูไม้สัก ไม้ราชพฤกษ์ ดอกบานสะพรั่งไม้กากระทิงมีอยู่สองฟากสระมุจริน ไม้ซึก ไม้แคขาว บัวบก ไม้คนที่สอ ไม้ยางทรายขาวไม้ประดู่ดอกบานหอมฟุ้งที่ใกล้สระนั้น ต้นมะคำไก่ต้นพิกุลต้นแก้วต้นมะรุมต้นกาลเกตต้นกนิกา ต้นชบา ต้นรกฟ้าขาว ต้นรกฟ้าดำต้นสะท้อนและต้นทองกวาว ดอกบานผลิดอกออกยอดพร้อมๆกัน ตั้งอยู่รุ่งเรืองแท้ ต้นมะลื่นต้นตีนเป็ดต้นกล้วยต้นคำฝอยต้นนมแมวต้นคนทาต้นประดู่ลาย กับต้นกากระทิงมีดอกบานสะพรั่ง ต้นมะไฟต้นงิ้ว ต้นช้างนาว ต้นพุดขาวต้นพุดซ้อนโกดเขมาโกดสอมีดอกบานสะพรั่ง พฤกษชาติทั้งหลายในสถานที่นั้นมีทั้งอ่อนทั้งแก่ต้นไม่คด ดอกบานตั้งอยู่สองข้างอาสม รอบเรือนไฟ อันหนึ่งที่ขอบสระนั้นมีพันไม้เกิดเองเกิดขึ้นเป็นอันมากคือตะไคร้ถั่วเขียวถั่วราชมาศถั่วครั่ง น้ำในสระมุจลินนั้นกระเพื่อมเนื่องถึงฝั่งน้ำ แมลงผึ้งทั้งหลายเรียกว่า หิงคุชาละ รุกขชาติทั้งสองคือไม้สีเสียดและไม้เต่าร้างก็มีณสระมุจลินนั้น ผักทอดยอดเป็นอันมากก็มีณเบื้องต่ำ ดูก่อนพราหมณ์รุกขชาติทั้งหลายอันเถาสลิดปกคลุมตั้งอยู่ กลิ่นของดอกสลิดเป็นต้นเหล่านั้นทรงอยู่ได้7 วันไม่จางหาย ฝั่งสระมุจลินทั้งสองฟากมีต้นไม้ตั้งอยู่เป็นส่วนๆราวกับบุคคลปลูกไว้ ป่านั้นดารดาษไปด้วยหมู่ต้นราชพฤกษ์งามดี กลิ่นแห่งดอกราชพฤกษ์เป็นต้นเหล่านั้นทรงอยู่ได้กึ่งเดือนไม่จางหาย อัญชันเขียวอัญชันขาวและกนิกาเขา ดอกบานสะพรั่ง ป่านั้นปกคลุมไปด้วยอบเชยและแมงลัก อันบุคคลยินดีด้วยกลิ่นจากดอกและกิ่งก้าน หมู่ภมรบินว่อนร้องอยู่รอบๆเพราะกลิ่นหอมแห่งบุปผชาติ ดูก่อนพราหมณ์ณที่ใกล้สระนั้นมีฟักแฟงแตงน้ำเต้า3ชนิด ชนิดหนึ่งผลโตเท่าหม้อ อีก2ชนิดผลโตเท่าตะโพน อันหนึ่งที่ใกล้สระนั้นมีพันธุ์ผักกาดเป็นอันมากทั้งกระเทียมประกอบด้วยใบเขียว ต้นเหลาชะโอนตั้งอยู่ดุจต้นตาล ผักสามหาวมีเป็นอันมากควรเด็ดดอกด้วยกำมือ เถาโคกกระออม นมตำเลีย เถาย่านาง เถาชะเอมไม้อโศกต้นเทียนบอระเพ็ดไฟ ชิงช้าชาลี ว่านหางช้าง อังกาบ ไม้หนาด ไม้กากระทิง และมะลิซ้อนบานแล้ว ต้นทองเครือก็บานขึ้นต้นไม้อื่นตั้งอยู่ ต้นก้างป่า กำยาน คัดเค้า ชะเอม มะลิเลื้อย มะลิธรรมดา ชบา บัวบก ย่อมงดงาม แคฝอย ฝ้ายทะเล กันนิกาบานแล้ว ปรากฏดังข่ายทอง งามรุ่งเรืองดุจเปลวเพลิง ดอกไม้เหล่านั้นเหล่าใด เกิดแต่ที่ดอนและในน้ำ ดอกไม้เหล่านั้นทั้งหมดปรากฏในสระนั้น เพราะขังน้ำอยู่มาก น่ารื่นรมด้วยประการฉะนี้ อันหนึ่ง ในสระบุครณีนั้น มีเหล่าสัตว์ที่เที่ยวหากินในน้ำเป็นอันมาก คือ ปลาตะเพียน ปลาช่อน ปลาดุก จระเข้ ปลามังกร ปลาฉลาม ผึ้งที่ไม่มีตัว ชะเอมเครือ กำยาน ประยง กระวาน แห้วหมู สัตบุตร สมุนแว้ง ไม้กฤษณาต้นมีกลิ่นหอม แฝกดำ แฝกขาว บัวบก เทพทาโร โกฏทั้งเก้า กระทุ่มเลือดและดองดึง ขมิ้น แก้วหอม หอระดานทอง คำคูณ สมอพิเภก ไคร้เครือ การบูรและรางแดง อันหนึ่ง ที่ป่านั้นมีเหล่าราชสีห์ เสือโคร่ง ยักขินีปากเหมือนลา และเหล่าช้าง เนื้อฟาน ทราย กวางดง ละมั่ง ชะมด สุนัขจิ้งจอก กระต่าย บ่าง สุนัขใน จามรี เนื้อสมัน ชะนี ลิงลม ค่าง ลิง ลิงโทน กวาง ละมั่ง หมี โคถึก ระมาด สุนัขป่า พังพร กระแตมีมากที่ใกล้สระนั้น กระบือป่า สุนัขใน สุนัขจิ้งจอก ลิงลมมีโดยรอบ เหี้ย คชสีห์มีตระพองดังคชสาร เสือดาว เสือเหลือง กระต่าย แร้ง ราชสีห์ เสือแผ้ว ละมั่ง นกยูง หงส์ขาวและไก่ฟ้า นกกวัก ไก่เถื่อน นกหัสดีลิง ร่ำร้องหากันและกัน นกยางโทน นกยางกรอก นกโพระดก นกต้อยตีวิต นกกระเรียน นกหัสดิน เหล่าเหยี่ยว นกโนรี นกกระเรียน นกกระทา อีรุ้มอีรา เหล่านกค้อนหอย นกพระหิต นกคับแล นกกระจอก นกแซงแซว นกกระเต็น และนกกังเขน นกกรวิก นกกระไน นกเค้าโมง นกเค้าแมว สระมุจรินเกลื่อนไปด้วยฝูงนกนานาชนิดกึกก้องไปด้วยเสียงต่างๆ ยังมีนกทั้งหลายที่ใกล้สระนั้น คือเหล่านกขนเขียว เรียกนกพระยาลอ พูดเพราะพร้อมกับตัวเมียร่ำร้องต่อกันและกันบันเทิงอยู่ และเหล่านกที่มีเสียงไพเราะ มีในตางาม มีหางตาสีขาวทั้งสองข้าง มีขนปีกวิจิตร มีอยู่ใกล้สระนั้น อันหนึ่ง เหล่าสกุลชาติที่มีอยู่ใกล้สระนั้น เป็นพวกนกมีเสียงไพเราะ มีหงอนและขนคอเขียว ร่ำร้องต่อกันและกัน เหล่านกกระไน นกกด นกเปล้า นกดอกบัว เหยี่ยวแดง เหยี่ยวกันไกร นกกระลิง นกแขกเต้า นกสาลิกาสีเหลือง สีแดง สีขาว นกกระจิบ นกหัสดิน นกเค้าโมง นกเค้าแมว นกแก้ว นกดูว่าว นกออกดำ นกออกขาว หงส์ขาว นกค้อนหอย นกระวังไพร หงส์แดง นกกระไน นกโพระดก นกพระหิต นกพิราบ หงส์ทอง นกจากพรากผู้เที่ยวไปทั้งในน้ำและบนบก และนกหัสดินทรีร้องน่ายินดี ร้องในกาลเช้ากาลเย็น ยังเหล่าสกุลชาติมีสีต่างกันเป็นอันมาก มีอยู่ที่ใกล้สระนั้นร่ำร้องต่อกันและกัน ยินดีกับเหล่าตัวเมีย และทั้งหมดนั้นเสียงไพเราะร้องอยู่สองฟากสระมุจลิน อันหนึ่ง ยังมีเหล่าสกุลชาติชื่อกรวีหรือกาลเวกที่ใกล้สระนั้น ร่ำร้องหากันและกัน ยินดีกับเหล่าตัวเมีย และทั้งหมดนั้นร้องเสียงไพเราะอยู่สองฟากสระมุจลิน สองฟากสระมุจลินเกลื่อนไปด้วยเนื้อทรายและกวาง มีหมู่ช้างอยู่อาศัย ปกคลุมไปด้วยลดาวัลย์ต่างๆ อันชมดอยู่อาศัยแล้ว และแถบสระมุจลินนั้น มีหญ้ากับแก้ข้าวฟ่าง ลูกเดือยมากมาย และข้าวสาลีที่เกิดเองตามธรรมชาติ และอ้อยก็มีมิใช่น้อยที่ใกล้สระมุจลินนั้น นี้เป็นหนทางเดินได้คนเดียวจึงไปได้ ตรงไปจะถึงอาสมสถาน บุคคลถึงณอาสมนั้นแล้วจะไม่ได้ความลำบาก ความระหายและความไม่ยินดีแต่อย่างใดเลย เป็นที่พระเวสสันดรราชฤาษี พร้อมด้วยพระโอรสพระธิดาและพระมเหสีประทับอยู่ ทรงเพศบรรพชิตผู้ประเสริฐและทรงขอสำหรับสอยพลาผล ภาชนะในการบูชาเพลิงและชฎา ทรงหนังเสือเหลืองเป็นภูษาทรง บรรทมเหนือแผ่นดินนมัสการเพลิง พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศข้อความนั้นจึงตรัสว่า ชูชกพรหมพันธ์ ได้ฟังคำของพระอจุตฤาษีนี้แล้วทำประทักษิณพระฤาษีมีจิตยินดีหลีกไปยังสถานที่พระเวสสันดรประทับอยู่ จบมหาวนวรรณนา